มึงจำแมมมอสได้หมี
พร้อมแล้ว
คู่เลยไหม
มาแล้ว
โอเคแม่ขอนะ มึงจะไม่ให้สองคนนี้หลุดมือ มึงจะไม่หลุดมือแมมมอสแมมมอสแมมมอสแม่ช่วยยังไง แม่จัดหมีขาวนะ
ว้าย
ระวังแม่
กระโดดกัดได้ด้วย
แม่เห็นไหมพวกหิมะมันตัวสูง
โอ้ยตัวสูงมาก
พวกหิมะตัวสูง
มันกระโดดกัดแม่ด้วยเด็ก ว้ายลูกกระโดดขึ้นรั้วมัน
แม่ แม่เอากับดัก
ว้ายลูกมันกระโดดขึ้นรั้ว เก่งเกินแล้วเก่งเกินแล้วพี่ มันเก่งเกินไป
โอเคแม่ยิงเรื่องมันช่วยแล้ว
โอ้พี่
แม่จับเขาแคมไป
ว้าว
แม่แม่มอนหาย
ฮะ
แม่มอนหาย
เอ้า หายไปไหน
อ๋ออยู่ในบ้าน งั้นเราเลี้ยงแม่มอสได้ไหม แม่เอาแม่มอสได้ไหม
ไหนมันว่าอยู่ไหน
นู่นตรงเครื่องชุบชีวิตนั่น
เอา
อยู่ด้านหลังน่ะ แม่จะทำร้ายได้ไหม
ทำลายเลยลูกเราเร็วทำลายมัน
ชาร์จเลยละ ไม่ต้องห่วง แม่ไม่ตอบ
โอ้โห